งั้นก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ขอปิดแป๊บ นะ ไม่มีอะไรมากวันนี้ผมก็จะมาสอนทำประตูเลื่อน ใช้โหมด Survival ได้นะ นี่นะอย่างเงี้ย นะ อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือ ไอ้นี่อะไรอะ ไอ้ slab ติดกาวแล้วก็ redstone torch ที่เหยียบแล้วก็ redstone เสร็จปุ๊บก็ บล็อกอะไรก็ได้อีกหนึ่งบล็อกผมจะเอาเป็นบล็อกอะไรดี เป็นบล็อกเหล็กก็แล้วกันนะ ก็ จะมีส่วนผสมแค่นี้นะครับ ตอนแรกเราให้วางไว้ตรงนี้2บล็อกอย่างสูง2บล็อกนะ ก็เว้นไว้4ช่อง1 2 3 4ปึ๊บปึ๊บแล้วก็วางไว้อย่างนี้นะให้มันเหลือ4ช่อง ให้มันเหลือแค่4ช่องแล้วก็วางบล็อกไปทั้งสองข้างเลย ปึ๊บ วาง redstone วาง redstone วาง redstone ตึ๊ดตึ๊ด วาง ตึ๊ดวางนี่ เอาบล็อกไปใส่ จะได้อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ ทุบอีกหนึ่งบล็อก1 2 1 2 1 2 1 2ใครที่ทำเร็วก็ เมนไว้ใต้คลิปได้นะ รีนั่นเดียวทำไมถึงทำแบบนี้เหรอถ้าเกิดเราไปตึ๊ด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 แล้วมันจะไอ้นั่นเลย มันจะไม่สวยดูไม่สวย เดี๋ยว อัดคลิปทีไรแม่งมืดทุกทีเลย เดี๋ยว ตอนนี้เวลาของจริงก็แค่เพิ่งจะ เที่ยง อัดตอนเที่ยงพอดีเป๊ะ ไม่ขาดไม่เกิน โอ้ย เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะครับ อัดคลิปทีไรแม่ง ไม่ง่ายนั่นทุกทีเลย ผม มันก็ไม่มีใครติดตามหาหินเหี้ยอะไรเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตก ให้ทำแบบนี้ วาง redstone ไว้ข้างใน เอาออกมาแบบนี้วางไว้แบบนี้นะ วางปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ทำอีกด้านหนึ่งด้วยนะ ปุ๊บปุ๊บ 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 มีคนถามว่าทำไมต้องทำสองอัน เพื่อถ้าเกิดเราเข้ามาแล้ว <coughs> อยากออกใช่ไหม เราก็จะออกไม่ได้ ต้องทำสองด้านแบบนี้ แล้วก็ ทุบบล็อก ก็ทุบบล็อก ทุบบล็อกมาแม่งให้หมดเลย เนี่ย ก็วางปุ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บ ให้วางบล็อกกบไปเลยนะ กบ แล้วก็ให้วางสเลป นี่นะ จะปิดปิดเปิดเปิดแบบนี้แล้ว นี่ไง ประตูวิธีทำประตูเซเว่นก็ มีอยู่แค่นี้แหละ ใครอยากให้ผมสอนทำอะไร อีกก็ บอกผมมาได้เลยนะ ใต้ลิงก์คลิปชั่น เอ้ยไม่ใช่ บอกคอมเมนต์มาได้นะ ถ้าเกิดใครดูแบบนี้ไม่สวยแล้วก็ สามารถลดปิดตรงนี้ได้นะ สามารถลดไปว่าอะไรครับ สามารถนั่นเองนะ ใครไม่รู้ต้องไปเรียนป.2 ป.1 นะ นี่ผมอยู่ป.4 มาเป็นอะไรมาอัดคลิป พอดีว่างนะเลยโหลดที่อัดคลิปมา อยากอัดคลิปกับเขาบ้างไง เลยโหลดมา เห็นพวกพี่กันพี่ขวัญเขาโหลดกันมา ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่พี่ขวัญพี่ขันดิ ดูเขาเล่นแล้วอยากเล่นตาม ก็เลย ทำตามแม่งเลย ใช้ในโหมด Survival ก็ได้นะครับ อันนี้ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ก็ทำได้ง่ายนะ ดูเข้าไป เดี๋ยว เขาบอกว่าบล็อกตรงนี้ไม่สวยก็ยืนค้างเอาไว้แล้วก็ มันได้ มันก็จะปิดเองนะ ชิป ปุ๊บ ก่อนเรายืนบล็อกไป บล็อกไปบล็อกเดียว โยน redstone เข้าไป มันก็จะไม่ เพราะเราไปโยนตรงกลางนั่นเอง โยนข้างก็ไม่ได้ เราต้องโยนเป็นแบบบล็อก บล็อกก็ไม่ได้นะ ไม่ใช่พวก นะ ก็ใช้บล็อกพวกนี้ทำอะไรได้หลายอย่างนะ ทำเป็นฟาร์มอัตโนมัติ ทำเป็นอะไรได้อีกเยอะเลย แล้วก็ขอลาไปก่อน